สวัสดีค่ะ ก็จะมาต้มปลาป่นไปกินที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ทีนี้จะเอาปลามาป่น เอ่อ ไปร้านก๋วยเตี๋ยว ปลาไม่ใช่ปลาที่สระนี้นะคะ ปลาที่เอ่อมันตายแล้วที่เพื่อนเอามาขายที่ยายที่อยู่ในอะไรนะ ในสะพานนั่นแหละค่ะ ในสะพานนั่นแหละเขามาขายปลาก็ปลาก็ตายหมดนะคะ ก็มีลุง มีนายช่างซื้อปลาซ่อนตัวใหญ่ อันนี้ปลาดุกนี้มันตายนะคะ ก็เลยเขาเอาให้มาป่น ถ้าไม่ถ้าไม่เสียชีวิตนะป้าใส่จะไม่ทำแล้วนะคะ ต่อไปนี้เนี่ย คือกลัวบาปแล้ว ยิ่งแก่ยิ่งกลัวบาป ก็ต้มน้ำแล้วก็เอาตะไคร้ลงนะคะ เอาตะไคร้ลง แล้วก็เอาพริกลงไปต้มด้วยนะคะ พริกนี้ นี่ค่ะ แล้วก็จะเห็นไหมหม้อน่ะ เห็นหรือเปล่าเนาะเห็นนะคะ ก็เอาแม่มดแดงลงนะคะ นี่ค่ะ แม่มดแดง แม่มดแดงนะคะลง แล้วก็ถ้ามันเดือดแล้วนะคะ อันนี้เราเครื่องปรุงลงซะก่อน นี่ ก็จะมี อ่าผงชูรส มีเกลือนะคะ มีเกลือ แล้วก็น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าด้วย นี่ค่ะ มีเกลือ มีผงชูรส น้ำปลาร้า พอมันเดือดแล้วเราจะได้เอาปลาลงนะคะ รอให้มันเดือดก่อน จะลวกผักด้วยวันนี้ ผักบุ้งนี้จะกินสดๆ ผักบุ้งนี้ไม่รู้มีกี่อัน น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เดือดเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาปลาลง ก็ปลาดุกนะคะ เนี่ยเอาปลาลง ก็ฟดแล้วนะคะเนี่ย ฟดแล้ว ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะป่นแล้วค่ะ สุกแล้ว ก็พริกลง แม่มดแดงด้วย หอมหั่นใส่ก่อน ก็จะตำแล้วนะคะ <coughs> น้ำปลา น้ำพริกใส่นะคะ โอ้ร้อนนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะป่นปลาเสร็จเรียบร้อยค่ะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามขอบคุณค่ะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ ฝากดูคลิปย้อนหลังด้วย ฝากดูโฆษณาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ